จริงเหรอ
เอาเงินคนเดิน
ไม่อัปเดต
ตาม
แมนยูเตะ
มีทีมนี้ด้วยเหรอวะ
นี่
ชื่อทีมอะไรนะ
สโต๊กซิตี้
ทีมเหรอ ชื่อทีมเขาเขาทางบ้านนอก
ของหนึ่งทีมยศ
เปล่าเปล่า
ขอเลยนะ
ไว้สะพายกระเป๋าแล้วอ่ะ มีมีคนถ่ายคลิปไปตลอดเลยเมื่อกี้เนี่ย
โป๊กอะ
แล้วเก็บภาพตอนไบร์ทมาโชว์อะไรก็ไม่รู้ ไอ้น้องเก๋
นี่นั่งนี่ได้อ่ะ
ตอนแรกพี่มาด้วยนะ เขามาก่อนใช่ที่ไปเที่ยวภูเก็ตเลยหรือไม่ยัง อ๋อหัวหินเออเห็นไปเที่ยวทะเลนี่แหละ
แมงมุม
เห็นเขานั่ง แท็กซี่คันเดียวกันเลย
ก็ไปฟินที่เซ็นทรัลเวิลด์ ไปไหนล่ะ ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่บ้านเลย
ไม่เขา fitting คนข้างบนเซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่า มีสองสาขายังไม่รู้ไง
แอบนี่
เออ ที่พี่ปุ๋ยไปใช่ไหมเซี่ยงไฮ้
อ๋อ ที่ว่าเวนนี่
ทริปนี้ก็เป็นมีแต่ผู้หญิงไง ยังไม่มีผู้ชายนะ
ลบลบ
เขาบอกว่าแดนขยมอะไรก็ได้
ลบลบห้าลบจาก original อ่ะ
อ๋อได้
ไม่เดี๋ยว
ดี
มาแล้ว
สอง
เหมือนกันเลยอ่ะ
ใส่รองเท้าวัยรุ่นมากเลยอ่ะ
ดี
เออ
ดีดีผมไม่เล่นอ่ะ แต่ไม่ต้อง โอเดอร์นี้หน่อยแล้วก็เข้าอ่ะ
เหนื่อยไหมไบร์ท
สวัสดีครับ
เหงื่อตกเลยเต้นมากค่ะ
ครับ
อ่ะเจ๊ไปไหน
กิฟต์
จ๋า เร็วๆจัดไป
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วอันนี้แปะวันนี้ โอ้ก็จะสี่ทุ่ม
ลองแล้วค่ะ ได้ ไม่ใหญ่ค่ะ มันมันเป็น
เออเออใช่ใช่ผ้ามัน
เอวพอดี มันเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นจ้ำเอวใช่
จ้าให้ใส่สบายสบายของไม้ด้วยนะ ให้ไปแล้วใช่ปะ
นะคะ
ให้ให้ไบร์ทไปแล้ว
ให้แล้วค่ะ วันนี้แมนไหมอ่ะ
แมนแมน
ดีแล้วอย่างเงี้ยดี
แมนดีแล้ว เฮ้ยใช่เราลืมโชว์แหวนให้เราซื้อแหวนมาใหม่
อ๋อได้นะอันอันอันนี้บอกบอกพี่เหรอไม่ใช่ใช่หรอ เอาเหรอ เอาเหรอพี่ว่ามันเดียว
ไม่ร้อนโอ๊ยหลอดจากแมนหัวเลย
อ๋อตั้งแล้วแล้วแล้วคนถึงบอกว่า
เนี่ยกิ๊บไปเซี่ยงไฮ้ด้วยนะเนท
อะไรไม่ไป
นั่นไง
ไม่ไปโกรธ
ต้องหรือว่าเดี๋ยวค่อยให้ตอนน้องจะขึ้นรถ
อืม
ได้ถ้าใส่แล้ว
ไหนแม่พลอยก็ไปด้วย
ใช่
พี่นายบอกไปด้วย
ให้ไปนะบอกพี่จูน
อ้าวแล้วพี่จูนไปไหน
แม่พลอยก็บอกว่าถ้าเนี้ย
ใช่
แม่เฮ้ยอันนี้ก็มีให้เลยจ้ะ
ไม่อันนี้มันแนวแนวนอนเลยเรื่องคอยบิดเลย
อ่าโอเค วันที่สี่นี่มันกว่ายี่สิบเจ็ดอีกบอกไว้
นี่เราออก
มีเวลาเตรียมการ
สี่หลังไว้
มาอ่ามายี่สิบเจ็ดต้องมาดูทุกคนนะฮะยี่สิบเจ็ดไม่มาดูก็ไม่ได้ยี่สิบเจ็ดมันก็สุดยอด แต่สี่นี่มันสุดยอดยิ่งขึ้นเออถ้าทุกคนไม่มานะฮะ พลาดอ่ะ
แล้วจะร้องเพลงคู่พี่กระชาเปล่า
ไม่รู้ใครบอก
อันนี้ต้องดูก่อนครับว่าคู่ใคร แต่ว่าใครที่คู่ไปนี่รับรองว่า แบบ ตายอ่ะ รอเล่นรอเล่น โซ่นี่ โซ่ก็แบบ ไม่รู้อ่ะโซ่เดี๋ยวก็ดูกันว่าได้ร้องคู่เปล่าโอเค มาดูกันนะครับวันที่สี่
โอเคไหม อย่าเพิ่ง say no
เอ๊ะนี่เขินพี่ทำไมอ่ะ มาเร็วมาทางนี้ไปพี่เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนยิงตาเบลอ
ต้องพกแว่นกันแดด
มองหน้าใครไม่เห็น
นี่ทำไมเขินพี่อ่ะ
ไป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 
ไปเร็ว ไปเร็วไปพี่โอ๋เดิน
ชิดชิดกันก็ได้ แม่ชิดหน่อย
เบย บายบายโทษ
แม่จ๋าแม่แม่
เดี๋ยวแม่เหรอ
เขาเรียกแม่ไหม
พี่เพนมาพี่เพนพี่เพนรอแท็กซี่พี่เพนรู้ว่าแท็กซี่
เขาก็แทงว่า
ไม่เป็นไรเขาบอกพี่เพนพี่เพนจะขี่รถออกไปด้วย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวงงแล้วแท็กซี่
มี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 
ไอ้
อะไรไป
ที่เป็นไปกับ
เออนั่นแหละพี่เพนจะไปกับใครอ่ะแม่แม่ถามว่าพี่เพนจะไปกับแม่จะไปกับใคร
พูดอะไร พูดอะไร
ทำไมรัวขนาดนั้นนะหนู
เออ
แปลด้วยได้ไหม หนูรัวขนาดนั้น
ไม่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 กระตั้งแต่นะ
อะไรอ่ะ
ไว้แหมผู้ชัดตายละเธอ
ว่าคนอื่นเขา
แล้ว
ทองแดงมาเชียว แม่
ไม่ไม่ไม่อะไรที่เป็นอยู่แล้ว
หันหลังนี้เดี๋ยวก็เป็นข่าวเลย
แท็กซี่ไม่มา
ท่าโอ้ท่าถ่ายรูปแล้วเนี่ย
ไม่กล้าตั้งท่าเลย
กำลังท่าแล้ว วันนี้แต่ชุดไม่สวยไงอะถ่ายเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแต่งให้
เดี๋ยวไปใส่ชุดอื่นให้
เสื้อเสื้อสวยอยู่แต่ มันมันชิวเกินไป
ค่ะค่ะ
สวย
อย่า
เดี๋ยวเข้าคลิปซะแล้วไม่เอาดีกว่า เออมีท่าเต้น
ก็เรา
โชว์เสื้อไง
เข้าคลิปหน่อยมันรอถ่ายอยู่ไม่เอา
โชว์เสื้อไง อย่าเซ่
ไม่ไหว
สวัสดีครับ
ใบอ้วนไหม
ถ่ายคู่เหรอ
ถ่ายซี่มาก
เป็นไง เป็นไง พี่เอกก็ปล่อยออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ต่อเปิดต่อหน้าศิลปินนี่แหละ
เพลงใครอ่ะ
เยี่ยมจ้ะ
โอ้เด็ดอ่ะเพลงนี้
แม่เฮ้ยแม่
เฮ้ยจริงๆมันเพลงใครอ่ะ
เพลงใครอะเพลงใคร
ร้องไม่ได้ตลกเนี่ยเหรอ
เห็นบอกว่าเป็นเอ
ฟังจากเสียงน่าจะดูดีอ่ะ
เอฟแปดหรือเอฟใช่
เอ
ใช้เยอะ
ไปน้องเอริ ถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ไอ้นี่ทำไมไอ้นี่เขินไม่รู้ปกติเขินเหรอปกติไม่เห็น
เป็นแรกๆหน่อยก็หายละ
พี่เนทถ่ายด้วย
เอาพี่เนทเข้าไปด้วย
พี่เนทพี่เนทถ่ายด้วย
พี่เนทเข้าด้วยเด็กพี่เนทเข้าด้วย
พี่เนทด้วย
อย่าไปใส่
โอ้ยโปรโมทสุดฤทธิ์ เอรี่สองนิ้วแล้ว
รู้สึกว่าเมียเมโลดี้นะเมื่อกี้เนี่ย
สองนิ้วสองนิ้ว
ไม่ใช่นะ
อย่าไป say
อืม
ทำไมยืนนิ่งเลยอ่ะ
แท็กมาแล้ว พี่แท็กมาแล้วพี่แท็ก แม่แม่อยู่ไหนอ่ะ แม่จ๋าแม่กระเป๋าเล่นเอามาใช่ไหมเรา
ชี้มา
ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวกลับแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่มีซ้อมไหมคะ
ไหนไป
เนทลงมาเนทลงมาขยับ
อันของหนูอยู่อ๋อของหนูของสีส้ม แม่มาถือให้ นู่นข้างหลังด้วย